สถานการณ์ที่เมือง Pokrovsk เนี่ยนะฮะกองกำลังรัสเซียเขาได้เข้าทำลายสะพานสองในสามแห่ง ซึ่งไอ้สองในสามแห่งนี้อยู่เหนือแม่น้ำวอฟชาซึ่งเป็นเส้นลำเลียงของยูเครนในเมือง Pokrovsk โดยมีผลทำให้เส้นทางสนับสนุนของยูเครนอ่อนแอลง Pokrovsk อยู่ในจังหวัดดอนเนสก์นะฮะอยู่ในฝั่งตะวันออกของยูเครนซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ซึ่งรัสเซียอยากยึดใน Pokrovsk เนี่ยเป็นจุดที่มีแม่น้ำวอฟชาและวอฟชาริเวอร์เนี่ยมีสะพานซึ่งเอาไว้ใช้ในการลำเลียงผมคิดว่าเป็นโลจิสติกนะฮะการส่งกำลังบำรุงของทางฝั่งยูเครนรัสเซียเขาก็ใช้พื้นที่ส่วนนี้เป็นแนวรุกเข้ามาโดยที่มีการเพิ่มการรุกเข้าพื้นที่หรือ incursion เข้ามาในย่านภาคตะวันออกของยูเครนมากขึ้นถือว่าเป็นการพัฒนาการสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับยูเครนและเมื่อเป็นเช่นนี้ก็มีรายงานว่ารัสเซียใช้วิธีโดรนแล้วก็ส่งกำลังบำรุงโลจิสติกก็ operation แบบรูปแบบใหม่ยุทธวิธีแบบใหม่เพื่อเข้ามาแบบเป็นกลุ่มเล็กๆหรือมาผสมผสานแหล่งข่าวยูเครนเขาบอกว่ามีกลุ่มละสามคนคาดว่าค่อยๆเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ประเด็นก็คือว่าว่ากันว่ารัสเซียบุกเข้ามาย่าน Pokrovsk และอาจจะแย่งชิงพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ตรงนี้อยู่การที่รัสเซียสามารถรุกลึกเข้าไปถึงเส้นลำเลียงและโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนในย่าน Pokrovsk ได้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าแนวหน้าไม่เพียงแค่หยุดนิ่งแต่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธวิธีรัสเซียกำลังพยายามสร้างเขตกันชนหรือ buffer zone ให้กับตนเองในยูเครนยูเครนอาจจะถูกเบี่ยงเบนหรือถ่วงแนวทางด้วยวิธีการรุกแบบเล็กต่อเล็กของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่โดรนและยุทธวิธีใหม่ของรัสเซียที่มีบทบาทมากขึ้นสถานการณ์นี้ส่งสัญญาณว่าสงครามอาจยืดเยื้อขึ้นและไม่ใช่แค่แนวหน้าที่ตายตัวแต่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิศาสตร์และยุทธวิธีอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจจะทำให้การเจรจาสันติภาพยากขึ้นไม่ไม่ไม่ต้องเจรจาสันติภาพนะคุณอยากรบกันนี่หว่าสิ่งที่ควรติดตามคือว่ายูเครนสามารถคืนเส้นลำเลียงหรือสะพานที่ถูกทำลายได้เมื่อใดจะได้คืนมาหรือเปล่าและเมื่อมีผลกระทบอย่างไรต่อแนวหน้าที่ Pokrovsk และรัสเซียจะขยายแนวรุกแบบนี้ไปยังพื้นที่ใกล้เคียงอื่นได้หรือไม่อย่างเช่นดานิโปรเพทรอฟแล้วก็ซาปอรอเซียด้วยโดยมีแหล่งข่าวระบุว่าอาจจะมีแผนล่วงหน้าในการบุกบริเวณนั้นต่อเนื่องผลกระทบต่อพลเรือนในพื้นที่ Pokrovsk และรอบข้างเช่นการอพยพเส้นทางลำเลียงและการได้รับการบริการพื้นฐานปฏิกิริยาระหว่างประเทศโดยเฉพาะนาโต้จะช่วยกรณีของ Pokrovsk อย่างไร ก็คงไม่มีการเจรจาอะไรซึ่งจะมีข้อตกลงได้ในเร็วๆนี้ท่าทีของรัสเซียก็ไม่ได้มีท่าทีที่อยากที่จะเจรจาหยุดยิงก็กลายเป็นว่าทรัมป์โดนหลอกนะฮะไม่ได้โดนหลอกหรอกคือทรัมป์ก็อาจจะหลอกตนเองที่ไปเชื่อว่าคุยได้ตั้งแต่แรกอ่านี่มาดูรักใหม่ของแอนนิสตันนิดหนึ่งมีคนวิเคราะห์กันเยอะว่าคนนี้หล่อเหลาเหลือเกินอันนี้คือภาพในอดีตกับแบรดแต่คนนี้เท่กว่าแบรดอีกแฟนใหม่ของเจนนิเฟอร์แอนนิสตันซึ่งดูเหมือนวีรบุรุษกรีกจากยุคสมัยกรุงเอเธนส์มันเท่เกินไปอ่ะคนนี้แฟนใหม่ของเจนนิเฟอร์แอนนิสตันเนี่ยมาจากไหนวะไม่มีใครรู้เลยมาจากไหนแล้วก็เป็นผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการนั่งสมาธิโผล่มาจากไหนไม่มีใครรู้จักเป็นเหมือน Mystery Man นะฮะโผล่มาจากไหนก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าทุกคนยอมรับว่าเท่มากนะ <laughs> แต่ผมคิดว่ามาถึงจุดนี้ทุกคนเขาก็แสดงความยินดีกับเจนนิเฟอร์แอนิสตันด้วยแล้วก็คนที่ควรแสดงความยินดีมากที่สุดก็น่าจะเป็นนู่นแหละแองเจลิน่าโจลีฮะผู้ซึ่งสร้างเวรกรรมตั้งแต่แรกอะฮะถอดรหัสหน้า burnout เมื่อผิวพรรณของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ฟ้องว่าคุณหมดไฟและวิธีชาร์จพลังให้กลับมาสดใสผมจะเลิกใช้คำว่าหมดไฟละเวลาผมบ่นผมใช้คำว่าขี้เกียจดีกว่าผมจะได้วิจารณ์ตนเองและจะได้กลับมานั่งไลฟ์เป็นเรื่องเป็นราวโดยที่มีสาระเพราะว่าถ้าจะใช้คำว่าหมดไฟเนี่ยมันเหมือนให้ความชอบธรรมตนเองการพูดบอกว่า burnout มันเป็นการให้ความชอบธรรมคนซึ่งกำลังขี้เกียจอยู่หรือเปล่าพูดถึงไม่ขี้เกียจนะโค้ชท่านนี้จะกลับมาโค้ชจนทีมชนะนะฮะภารกิจยังไม่จบนะครับนั่นแล้วนั่นก็คืออาจารย์สกลนะเป็นคนขับรถพาทีมออกจากสนามศุภด้วยนะฮะสุดยอดทำทุกอย่างหนังสือก็สอนฟุตบอลก็โค้ชขับรถก็ขับดูแลเด็กๆตั้งแต่แรกจนจบนะครับนี่เป็นบรรยากาศจากเมื่อวานนี้นะฮะส่วนทีมที่ชนะอบจชัยนาทนะฮะหมอนทองวิทยาก็คว้าถ้วยรางวัลไป